はい。
はいはい。
บอกเลยว่าร้านนี้นะเหมาะกับแบบไปเดินเล่นช้อปปิ้งเสร็จแล้วมาเป็นครอบครัวแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยโอ้โหเป็นเหมือนแบบของขวัญให้ลูกเล็กๆน้อย
ใช่แล้วตอนเรียนเด็กๆชอบแน่นอนมีพิซซ่าด้วย
ๆมาร์กไหม
มาร์กดิ มาร์กทุกร้านเลยเนี่ย
<laughs>
3 ร้านแล้วอ่ะ
ร้านน่ารักผู้หญิงน่าจะชอบแล้วก็เด็กๆน่าจะชอบเลยเพราะว่ามันเป็นร้านแบบความใฝ่ฝันของเด็กๆเลยอ่ะ
เฮ้ยน่ากินน่ากินโหเมนูอย่างเงี้ยเด็กๆที่ไหนก็กรี๊ด
อืม
กินหมดจานแน่นอน
นอกจากจะมีอันนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีเมนูเป็นพวกแบบพาสต้าเป็นสปาเกตตี้แล้วก็เป็นพิซซ่าด้วยนะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวป้อนเด็กๆหนึ่งคำ
แม่ครับแม่ป้อนผมหน่อยครับเป่าให้ด้วยนะครับแม่
โอ้ รอแป๊บหนึ่งนะลูกนะอ่ะลูกชาย
กลัวนะควันมันขโมงเลยครับแม่
<laughs> เฮ้ยต้องกินร้อนๆ
อืม
<laughs> ร้อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหม
อืม
ไหนแม่ลองชิมมั่ง
อืมอืมอืม
เฮ้ย
อืมอืม
อืม
อร่อย มันครีมมี่แบบมากๆ
อืม ของคาวนี่อุ่นอร่อยไปแล้ว
มา
มาถึงของหวานกันบ้าง
ครับ
เค้กฟักทองที่เป็นพัมคินมองบลังนั่นเอง
เป็นบอมบังด้วยคือจริงๆช่วงที่เรามามันเป็นฟักทองซะเยอะเพราะมันเป็นฮาโลวีนเนาะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเดือนตุลาเป็นเดือนฮาโลวีนก็จะมีฟักทองเยอะหน่อย
พอดี คือ <laughs> รู้เลย
มาร์ค
สอง
double มาร์ค triple mark อะไรมาร์คเข้าไป
สอง มาร์กเลย
หาอะไรมาจุดเข้าไป
<laughs>
คือมันต้องลองอ่ะ
มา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 
ต้องลองไหนสองซ้ำ
ชิมเลยนะ โอ
ชิม้เลย
อื้อหือ
เนียนเนาะ
มันเย็นเนาะมันแบบ เขาเรียกว่า สดชื่นอ่ะมากันได้ทั้งครอบครัวจริงๆเนาะแล้วอร่อยที่แน่ๆการตกแต่งร้านให้กี่คะแนนครับ
อืม โอ้โหถ้าการตกแต่งร้านนะพี่ให้เต็ม10เลยเพราะว่ารายละเอียดดีไม่ว่าจะเป็นประตูไม่ว่าจะเป็นฝาผนังเป็นโต๊ะเป็นอะไรต่างๆนี่คือโอ้โหเด็กๆชอบแน่นอน
สีของไม้ผิวของไม
ใช้่แล้วก็แบบว่าวิธีการวาดตัวการ์ตูนอะไรต่างๆนี่คือมันแบบเข้ากันไปหมดเลย
อะไรมันแบบได้อารมณ์ สี วิธีระบายสีก็ได้อารมณ์มารสชาติอาหารกี่คะแนนครับ
อืม รสชาติอาหารเนี่ยถ้าเต็ม10ให้8
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่า พี่ยังไม่ได้ลองชิมทุกเมนู
<laughs>
พิซซ่ายังไม่ได้ลองชิมพาสต้าก็ยังไม่ได้ลองชิมแต่ลองชิมแล้วตัวนี้ผ่านเต็ม 10ขนมผ่านเต็ม10อ่ะก็เลยให้ไว้ก่อน
พาสต้ายังไม่ลอง อันนี้ ผ่าน เพราะฉะนั้นต้องเหลือไว้มาเพิ่ม
ใช่แล้วถ้ามาที่ kichijoji เนี่ยนะคะเพื่อนๆต้องมาเลยร้านนี้ mark เอาไว้เลยเดินมาไม่ผิดหวังแน่ๆแต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นี้มันยังมีอีกพอไหมล่ะชุ
พร้อมมากครับ mark มาทุกร้านแล้ว mark ตอนร้านต่อไปเตรียมแล้วครับ
โอเค จัดการให้หมดแล้วเดี๋ยวไปต่อเลย
<laughs> มา โอ้โห
โหยตัวสูงไม่ทันระวัง
สูงเท่านี้ว่าเน่งอ่ะ
เดินกลับมาที่สถานีรถไฟนะคะเพื่อนๆแล้วก็เดินมาตรงถนนซันโรดแต่ว่าครั้งนี้เราไม่เข้าซันโรดนะเดี๋ยวเราเข้าซ้ายมือถนนไดยาไกเลย
อ่า แดไก่
เดี๋ยวซ้าย เพื่อนๆเดินออกมานะคะสุดถนนไดยะไกเสร็จแล้วข้ามถนนมาทางฝั่งห้าง tokyo นะเลี้ยวขวาเลย
อืม ครับ
เดินเลี้ยวซ้ายนะคะเข้าถนนไทโชโดริมาเลย เดินเข้ามาในซอยเนี่ยนะคะก็ประมาณสัก 200-300 เมตร
อืม
ผ่านร้านรองเท้าแพทริกมานี่อยู่ขวามือเลยซอยบีนฟาร์ม
ซอยบีนฟาร์ม
こんにちは。
こんにちはฮัลโหล
すいません、お名前は何ですか？
はい。土平と言います。
ซูชิเฮระ
ซูจิฮิระ
はい。
คุณซูจิฮิระซังเนี่ยนะคะก็จะเป็นเจ้าของร้านซอยบีนฟาร์มนั่นเอง
ครับผม
ที่นี่ขายอะไรพิเศษยังไงที่นี่ขายมิโซะแต่ว่ามิโซะของเขาเนี่ยมาจากทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยแล้วก็มีให้เลือกเยอะมาก
อืม โอ้โหอันนี้คือมิโซะหมดเลย
ใช่แล้ววิธีการที่เราจะทานที่ร้านนี้เนี่ยนะคะก็คือเราจะต้องเลือกมิโซะก่อน
ครับ
พอเลือกมิโซะปุ๊บเนี่ยแล้วก็เอาไปให้เขาเขาก็จะ
คุก
ปรุงอาหารให้เราทานนั่นเอง
อืม
เดี๋ยวให้เขาพาดูเลยไหมว่าเรามันมีมิโซะแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
โอเคโอเค
じゃあ、try to taste.
โอ เค
Yes please.
คือมิโซะเนี่ยมันเยอะมากจริงๆแล้วก็อยากให้คุณลุงอ่ะเขาแนะนำพวกเราเลยดีกว่าให้เขาลองดูเลยว่าอันไหนเนี่ยที่มันเป็นเด็ดของร้านเขาเลยแล้วเรารอชิมเลยดีกว่า
อืม โอเค ได้เลยครับ
はいよろしくお願いします
Hi thank you.
ไปรอ มาแล
ใช่
はい、お待たせしました。
้ว คุณลุ
โอ
こちらが牛肉
ง
้ย
と大根のポトフです。
Thank you
โอไซมัส
はい、どうぞ。
ปรากฏว่าคุณลุงทำเสร็จแล้วก็มานั่งโต๊ะเดียวกับพวกเราเลย
ครับผม
ให้
はい、取り
ไอ้
โอ้โห
分けますからね。
เขาเห็นเจ้เป็นลูกเปล่าวะ
これとご飯がとっても合うんですよ。
นอกจาก แกจะ
これでね。
<laughs> すごい
ควบคุมเรื่องการทำอาหารแล้วแกก็มาควบคุมเรื่องการกินของพี่ด้วยนานแล้วอ่ะที่ไม่ได้มี
มีคนมาตากข้าว
ใช่ทำแบบนี้อ่ะ
ให้
ล่าสุดก็7 ขวบตอนพ่อทำให้อ่ะ
โอ้すごい
โอ้ยอาริกาโต
Lovely
これで
โอ
Thank you
้
お箸使います。はい、どうぞ。
อิตาดากิมัส
いただきます。
กินเลยนะคะป้า
どうぞ。
<laughs>
แมนแมนเขากินกัน
อืม
โอ้ย
อืม
美味しい。
โอ้ยต่อไปเป็นอันนี้
นี่
นี่ อันนี้ชอบมากอันนี้กินง่ายอันนี้กินได้ทุกวันผักมันนุ่มมากแล้วก็มันเคี้ยวง่ายมาก
ไม่แล้วมันดีต่อสุขภาพแน่นอนอ่ะคือน้ำซุปมันแบบ เบา
อันนี้อย่างที่3เป็นซุปเนื้อ
ๆอืม
ขอลองชิมน้ำซุปก่อนเลย
ไหนไหนไหน เข้มข้น มิโซะ
ดีมากโอ้ย
これはね、またこんな。
นี่ดูเนื้อนะชิ้นเนื้อหนาแล้วก็แบบชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำซุปเลย
อืม
ไหนว่านโชว์
นี่ ดูหัวไชเท้าตุ๋นจนเปลี่ยนสีแล้วก็น้ำซุปเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างใน
ใช่
กินเลย
กิน
อืม โอชิ すごい
ทำไงดีอะ ไม่รู้จะทำไงกับแกแล้วอะ
เอา mark มาเยอะๆเลย mark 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 เลย
ทำไงดีอะ ไม่รู้ทำไงกับแกแล้วจริงๆอยากเอากลับบ้านมากเลยอะอร่อยมาก
ทำอร่อยทุกอย่างเลยอะใครเอาอาหารกลับบ้านเหรอครับ
เอาลุงแกเนี่ย
<laughs>
ลุงไปเปิดแถวบ้านไหมเมืองทองมีเนี่ยพี่เปิดที่ให้กว้างเลยนะ จริง
เหลืออย่างนะครับไก่ซุปมะเขือเทศ
ไก่
ดูเนื้อไก่ดูตุ๋นจนเปื่อยขนาดเนี้ย
ใช่ ทำอะไรไม่อร่อยมั่งเนี่ย ทำอะไรไม่อร่อยมั่งเนี่ยให้ถามว่าชอบอันไหนมากสุดนี่บอกไม่ถูกนะเพราะว่า
โออิชิ เพราะมันอร่อยมากทุกอัน มากแบบมากจริงนะเพื่อนๆ
อร่อยมากจริงๆเพื่อนๆ
คุณเจ๊ลงมาร์กนะ
โอ้โห mark ไหมเหรอ7 mark เลยฉันให้ 7 mark เลยร้านนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมานะเราก็ไม่รู้จะสั่งเมนูอะไรสั่งตามพวกเราได้เลยนี่พวกเราสั่งมา
<laughs>
4-5 อย่างนี่คืออร่อยทุกอย่างรับประกันเลยอุ้ม
อืม
recommend เลยคุณลุงอร่อยมากแล้วตอนนี้อุ้มก็เป็นลูกคุณลุงไปแล้วเรียบร้อย
มันก็เป็น
<laughs> เขาเป็น
โอ้มันก็เป็น
วอ daddy เขา
โอ้
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาขอบคุณคุณลุงเขาก่อนดีกว่านะคะありがとうございました
ありがとうございました。
どうもありがとうございます。
ごちそうさまでした
どうもどうもありがとうございます。
はい。
はいございますโอ้ยบอกเลยว่าเป็นมื้อที่มีความสุขมากสำหรับร้านนี้แต่ว่าความอร่อยที่คิชิโจจิเนี่ยมันยังไม่หมดเพิ่ง5
สุดๆชอบมาก
โมงเย็นเอง
อ่า
ไปต่อได้ไหม
ไปต่อดิ
ไหวเปล่า
สบาย
เอ้ยมาเลยเดี๋ยวเรากลับไปที่แถวแถวซันโรดกัน
ครับผม
ไป